อ่าเจ้าบ่าวมาแล้วครับ เจ้าบ่าว มาเพ่มาเพ่มาเพ่ มาเพ่
ถ่ายถ่ายรูปเรียกกันสิกลับบ้านดอก
เจ้าก็ได้เป็นแต่เจ้าบ่าวแล้วเจ้าก็บ่รอซ้ำข่อยหรอก
ไอ้มันเพราะว่าปิ่งหมา พี่ปัญญาไปสู่บ่ว่าปิ่งแม่
เดี๋ยว เอาไปไหมเพราะว่าพี่ยังก็
ไอ้มันเพราะว่าปิ่งหมาบ่มีปัญญาไปสู่บ่ว่าปิ่งแม่ถ้าว่าถ้า ถ้าว่าเรื่องความฮักนั้นผู้บ่าวปิ่งผู้บ่าวปิ่งแม่น่ะโอ้ผู้บ่าวผู้บ่าว
ปิ่งแม่จริงแล้ว
เฮ้ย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  มาเลยมา เฮ้ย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  งานเก่าเนิบๆครับเก่าแบบเนิบๆเก่าไปธรรมดาเก่าเก่าคือยังไปหาหาเหรียญครับ
อันอันด้านแรกนี่เฮ็ดอีหยังครับด้านแรก
ให้เจ้าบ่าวโชว์เอวกันค่ะ
ด้านแรกเบิ่งแอวเจ้าบ่าว
เบิ่งแอวเจ้าบ่าวกันติ
อันเซิร์ฟเอาไว้ก่อนครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แอวเจ้าบ่าวครับตอนนี้
อ่าแต่เย็นครับเย็นยังไม่ได้พันง่ายๆเลยครับ
โซเอลโซเอลหัวหน้าหัวหน้า
เสียเสีย
ไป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 
บอสายเอลเนี่ยสายเอลสิแม่เออสายเอลสิ โอ้ยเอล
ผ่านไหมผ่านไหม เอลเอลผ่านไปเอลผ่านไป เอลผ่านผ่านนะไม่ผ่านไม่ผ่านเอาไหมเอาไหมเอาไหม
หัวหน้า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  หัวหน้าเอ้ย เฮ้ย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 
จังสี่แล้ว
นั่นแล้ว
เอลต้องได้เอลต้องได้
เอาผ่านแล้วใช่ไหมคุณครู
ด่านแรกผ่านแล้ว
ด่านที่สองบาท
ด่านที่สองเขาเอิ้นว่าด่านนี่ยังครับมีสื่อด่านบ่ด่านนี่
ในฐานะที่เป็นทหารนะคะ
นั่น
ทดสอบความแข็งแรง
เอาละเว้ยงานนี้
ยี่สิบครั้ง
เอ้ย
คักแน่แท้
ตายกูตาย
หัวหน้ากูตายวันนี้
โอ้ยเดี๋ยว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 ให้นับกันให้นับกันเออเหตุผลเป็นอย่างจังว่าให้กระโดดตบครับ
ทดสอบความแข็งแรงค่ะ
ทดสอบความแข็งเคยซุ้มไอ้ต้องแข็งแรง
ฟิตบอฟิตบอฟิตบอ
สู้สู้ไม่สู้
สู้ครับ
เออเอาหนึ่งสองไป สู้สู้
พี่น้องจะเชื่อ
สู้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 เอาด้านนี้เพิ่นยิ้มซื่อๆ
ให้ยิ้มซื่อๆ
ซื่อๆยิ้มก็ได้แล้ว
ยิ้มซื่อกับบ้าน
เออฮักคืออย่างนี้ฮักคืออย่างนี้แค่ยิ้มให้กับปล่อยแล้วแต่ละด่านแต่ละด่านอ้าวด่านที่สี่ว่าจังไหนน้องละยิ้มอีกแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้มอีกก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าบ่าวของเจ้าสาว
โอ้ยว่าพ่อกล้าดอกว่าน้องคอยอายครับครับ
เอ้าเอาไหมเห็นแล้วที่เรากล้าบ่น่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับเสียงที่ท่านจะได้ยินต่อจากนี้ไปเป็นเสียงจากเจ้าบ่าวเอ้าฟัง
ฮักปากีที่สุดครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ยินบ่ได้ยินเอาไหมเอาไหม
ที่สุดครับ
เดี๋ยวซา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 ฮักไปก่อน
ฮักปากีที่สุดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเคยเห็นมีสแกนเขาประกวดปะเสียงมันต้องขึ้นนี่เออ
ขอขอตัวอย่างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครสิว่าฮักบ่ได้มันบ่แม่นมันเป็นหน้าที่เจ้า
ให้ร้องเพลงให้เจ้าบ่าวร้องเพลงได้ให้เจ้าบ่าวร้องเพลงนะให้เจ้าบ่าวร้องเพลง
acting พร้อม
ฮักปากีที่สุด
อาหารอีกเอ้าอันนี้เด้อันนี้เด้
โอ้ย
อันนี้วางไหน
ยิ้มหวานหวาน
บ่มีความเห็นมานะเอ้ายิ้มซื่อๆกับพระมาสั่งเลย
โอ้ธรรมดาครับมีถึงดันเนี่ยอันเพิ่นรอบ่ถ้าเพิ่นรอต้องเฮ็ดจังไหน เอาเอาผ่าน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 
เอาผ่าน
อันสัมภาษณ์หลายหลานสิให้
เอาได้
พญาอันพาพาที่หยาบๆนั่นติ
เอาผ่านแล้วเอาตัวซอยกันเลยเอา
เอาจักก่อนดู
บ่บอกหลายดอกครับข้าสิได้บินมาขึ้นนกเจ้าพุ่นว่า
เอาผ่าน
โอ้ เว้ยสุดท้ายแล้วตัวนี้
เอามาพี่มาพี่เอา
โอ้พี่โอ้
หลายด่านอยู่เด้อเนี่ย
อาทีมเพื่อนเจ้าบ่าวเตรียมตัวเด้อ เพื่อใส่ล่ะ ที่ซ้อมกันไว้เมื่อคืนเนี่ย
ลืมแล้วเสามา เสามาลืมแล้วเพื่อนจะเมา
พูดอยู่ทั้งหลังพุ่นผู้ใส่แว่นตาพุ่นข่อยเห็นอยู่
อย่าเด้ออย่าเด้อให้ให้เจ้าบ่าวละเอื้อนซื้อ
เออ เออ
เออ
กันมาท่านบ่ผมบ่ได้เข้าเด้กันมาผ่านนานดูข่อย
ด่านนี้ด่านร้องนี้ด่านสุดท้ายป้าใหญ่เรา
เออ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาไหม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  ผู้นี้ต้อนรับลูกเขยเด้สำคัญเด้ผู้นี้เด้อเออ มาเรื่อยๆให้ลูกเขยเห็นหยังว่าที่ลูกเขยเห็นหยัง โอ้ยแค่ยิ้มสวยๆโอ้ย่
แค เขายิ้มก็ส่งสายตาก็
หวานหวาน
เดี๋ยว
ไอ้เฮ็ดจังไงอะถือจังไงอะ เออคนไหนพลาดแล้ว อ่าเดี๋ยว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 อันใจเย็นใจเย็นให้ผมคันรายการก่อน ให้ผมคันรายการก่อน เป็นตำรวจต้องตั้งด่านเมื่อเจอทหารมาเราต้องเรียกคุย
เออ เออคุยบังดู
อันสัง สังกัดหน่วยใดครับ
เอ่อ เอ้ยหัวหน้าป้องกันอบตหนองสนิทครับ
ไม่ไม่ไม่อดีตอดีตอดีตอยู่หน่วยไหน
อ่า
อดีตกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนที่หกครับ
มีเพื่อนมาด้วยไหม
เดี๋ยวเขาบอกนกไร้ขน
เออ
คนไร้เพื่อนบินขึ้นที่สูงไม่ได้
เอิญมา
มูมูเจ้าอยู่ใส่เอิญมาเออตอนนี้เพื่อนช่วยเพื่อนเออ
ขออนุญาตจับ
เพื่อนช่วยเพื่อนมามามาซ้อมไหมเลยเมื่อคืนขอพื้นที่หน่อยครับขอพื้นที่หน่อย
ขออนุญาตตากองเซ็กซี่นะครับเซ็กซี่ให้ผมนะครับ
เออเออเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ เอาจะคนครับจะคนจะคน มามามาสามบ่พอดอก
เอามาไปเลยเอามาไปเลยครับมาไปเลย
เออมาสามบ่พอดอกอันสร้างภาพพร้อมไหม เออ ให้ อันเหตุผลที่มีอย่างนี้คืออยากให้ทุกคนมีการจือมีการจำนะครับจึงได้มีคำที่พูดออกมาว่า จือบอเออให้จือมูจือพวกจำกันฮักกันแพ้กันนะครับเจ้าบ่าวไม่ต้องทำอะไรยิ้มหล่อๆแต่เพื่อนเจ้าบ่าววันนี้จะมาโชว์คำว่าจือบอให้ดูนะครับ พร้อมยังพร้อมยัง ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานตอนหัวใจแหลกลานเอ้าเปียกตำนานหักเขาข้างเดียวเอ้าอยู่ซื่อๆกระดันสื่อมือเอาใจไปหาบอลเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เปรี้ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ จือเด้อจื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 อเพื่อนจำเพื่อนฮักกันแพ้กัน เออฮักกันแพ้กัน
เดี๋ยวจะไปเขียนข่าวกัน
มีอย่างซอยเหลือกันเพื่อนมาซอยเจ้าบ่าวในมือนี้ผมให้ผ่าน
เดี๋ยวส่งข่าวได้ เอ้ วาย
ครับ ครับพี่น้องครับเพียงงานสุดท้ายครับ อันนี้อันนี้คือประธานด้วยครับนี่ อันนี้อันนี้คือประธานด้วยครับนี่เพราะว่า เพราะว่าเราเป็นประธานครับเราเป็นประธานเปิดงานครับ
ทางสารคามน้ำบ่ต้องเลยครับไม่ต้องมาแลกกันครับ ขอบคุณครับ เอาผ่านผ่านก็ผ่าน
เป็นทีมงานของ อบต.หนองสิทธิ์ครับผม
ทีมเวิร์คครับ
ทีมเวิร์คครับ นี่ทีมปั่นครับปั่น ปั่นป่วน <laughs> ปั่นสล็อต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเราครับ
ดีๆพ่อบ้านใจกล้าใช่ไหมเนี่ย
บ้านพ่อบ้านใจกล้าครับ
นะโมพุทธายะ
โอเค
อิติปิโสภะคะวา
มึงมืนตายังฮะเลิศมึงมืนตายังเปิดเปิดเป็นตาเปิดเป็นตา
ยะตายามดี เสาชัยศรี เสาสวัสดี สิทธิลาโภเสาชัยศรีเสาสวัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ เอา เอาล่างล่างล่างแล้วก็สิบ
เอามือใบเนาะ
อ่าเดี๋ยวเราขอมาเราเด้อบัดนี้
ใบใบตีไหนเนาะ
เดี๋ยวเราขอมาทั้งที
เจ๊เจ๊ แม่ซ่องอะไรเลย เบี้ยซ่องมา เออ เออไอ้ลงก็ได้
สาวอยู่หันซะก่อน
อ่ะเร็วๆขอมาเร็ว
พ่อแม่ พ่อแม่ลุงป้าเพราะมันจัง พื้นที่หลายๆ อย่างนี้ป้ายกออกเลยจับใส่กัน เออเบิ่งซอยกัน เฮากับหมันไม้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าเจ้าบ่าวถือขันนี้ขึ้น
จะบานอนยัง
อ่าเดี๋ยวออกมาพี่เดี๋ยวออกมา
ย่าง
อ่ามามอบให้พ่อกับแม่ เอา อ่า เปิดพาออกเปิดตรงนี้อย่างนี้ อย่างนี้เนี่ย มันก็นี้ หันหน้าออกก่อน ยังไปเยอะเพื่อนได้ถ่ายรูปงามเพื่อนถ่ายรูปงาม จับน้ำกันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกอ่าเปิดพา
อันนี้กองเชียร์วะเนี่ย
อ่า เออล้างนี่ละ ล้างหันก็ได้
อันนี้สิสิงเสาครับ
เจ้าสาววะเนี่ยเจ้าสาว ไปเอามาเด้อวะเนี่ย อ่าเจ้าสาว เออ ผู้นี้แม่นบ่นั่นน่ะผู้นี้เจ้าบ่าวแม่นบ่ผู้นี้แม่นบ่เนี่ย ผู้นี้ก็บ่แม่นอีกละ ยังมาให้แม่นอยู่เออยังมาให้แม่นอยู่พะนะมา อ่าไปเบิ่งอีกแล้วนะยังบ่ เออ อ่าไปเบิ่งอีกแล้วนะอ่าเหลือบ่บัดนี้ เออ ผู้นี้เด็กแม่นบ่เนี่ยผู้นี้ โอ้แม่นพะนะ เออ เออ แม่นแล้วพะนะ เออ แต่งหน้าเขาแล้ว จื้อกันบ่ได้
จำกันไว้นะ
เอาตัวนั้นมานำ เออ กลางฉากเลยบ่ได้ถ่ายรูปงามให้แน่ พนมมือประนมมือเจ้าสาวอ่ะเออ เออ
พนมมือแต่เทื่อนี้แหละเทื่อต่อไปก็ไปพนมมือแล้วเจ้าสาวเจ้าบ่าวต้องพนมมือ
เออ เออ มื่อนี้ต้องนั่นถ้าว่ามื่อนี้เอาเอาอีกว่าเต้น
มันนี่มันเป็นวันของเจ้าบ่าว
เออ
อืม เจ้าสาวมองกล้องหน่อยครับ
ไปดอกเนาะตามเบิ่งกันได
อนาคตต่อไปนะฮะเจ้าบ่าวนะฮะ
อยู่ช่วงของวันหยุดอยู่
อนาคตเจ้าบ่าวต้องล้างจานนะครับแล้วก็ซักเสื้อผ้าครับไม่ได้เอากระมังมา
หลังจากงานแต่งเราครับหามันขาดตอนมันก็ถึงเวลามันจะเดินไป นะกระชับเวลาจักหน่อยนะครับ เอ่อนะครับผู้มีธุระธุรังก็อาจจะได้เดินทางไกลจังเสียนะครับ เออ
ผู้บอ
เรานั่งตัวไหนครับ โต๊ะโต๊ะผมโต๊ะข้างหลังครับผม
ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างลงมา เจ้าหูบ่นอน้องลา
ครับผม
พอป่านฟ้าเปิดปองสอง
สู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง
พากันก้าวผ่านพ้น คอยให้กำลังใจ
ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจในคำว่า
สายแน่นเพิ่นจ้องหนาว สอกาจรไปใส่
สายแน่นเพิ่นสู้เขา ลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่ง
เป็นคู่กันไป ตลอด
ชีวิต
บอกหัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย
สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมาย ให้หัก กันแล้วไป ลา ลาย
มันร้องมาถึงกันเอาดาบไปเมียนนี่แหละไปว่า
เดี๋ยว
ยินดีต้อนรับน้องโอปอครับ ยกให้น้อง ทั้งหัวใจของอายดวงนี้ ใจว่าบุญที่มีที่หนุนส่งอายได้ สำใด
อย่าพลัดอย่าพลัดพบเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ
ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า
ตำบลบ่อไร่ก็ได้ว่าเฮ็ดมาอยู่ ก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดมายามใด ผู้ถ่าใส่มันพี่น้องบ้านโป่งนาน่าเจริญ ส่วนใหญ่ก็ ที่ออกเดินทางไปตลาดตะลี่ก็สิออกไปทางเส้นนี้ละทางรถท่าไปละ ทางบ้านเราตะมาก็บ่ค่อยไปไปไรดอกแต่ว่าไปนี้กับบางโอกาสแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไปเส้นนี้นะครับ อันนี้ในเรื่องของงานพัฒนานะครับในเขตตำบลเฮากับ บอกผสมประสานกันไปนะครับพอดีเห็นหน้านายกกับบอกเรื่องงานพัฒนาแหละเนาะเฮาเนาะ แต่ว่าก็สิเปิดโอกาสให้ท่านนายกนะครับมาอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อนาคตเจ้าบ่าวครับพี่น้องครับอนาคตเจ้าบ่าว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวหันหันหันหลังครับหันหลัง จัดไปครับ
ใส่การได้ดีในระดับที่บ่อย่างไรดอกมื้อนี้ก็ได้
มึงพากูยางหมดตัว
ผู้ใดอยากลองคาราโอเกะนะครับเออ เออ อยากลองคาราโอเกะก็ลองได้คือกัน โอ้ มาหาซ่อมแต่คนผู้นี้ก็ได้ มาบอกแต่พยาบาลซ่อมคนผู้นั้นผู้ดีผู้ดีผู้ผู้บดีพี่น้องบ้านไหนคือผู้ดีแต่ว่า โอ้ยพอต้องมาบอกพยาบาลเราพยาบาลให้ซ่อมคนแล้วก็ลบหมด เออ นี่จะพูดดีๆพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องมาจากทางจังหวัดสุรินทร์นะครับเมืองสร้างใหญ่เอ่อ หรือว่าสายญาติของคุณเอ่อวายุวันนี่ก็ที่ทำงานนี่ก็โอ้ มีแต่พูดดีๆเนาะ อ่า
ฝ่ายชายครับ
เบิ่งไว้พี่น้องนะครับซ้ำพ่อคนผู้ให้เพิ่นว่าผู้คนผู้เยิน
ฝ่ายชายครับ เพราะฝ่ายชายต้องรับรับผิดชอบครับ
เออ
ตอนแรกว่าจะเอากระมังมาด้วย
นะครับไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนาะ แดดก็ เริ่มจะ บนเนี่ยจะน้อยละครับผู้ใดนั่งกินข้าวช่วงเช้าตากแดดครับมันร้อนก็ยับเข้าห้องเป็น โต๊ะเต็นท์เท่ากับมีนะครับหรือว่าอยากไปห้องไปห้องไม่ใช่ท่ากับมีกัน
โทษครับ โอ้
อาหารการกินนี่คงจะพ่อยเนาะโดยเฉพาะเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่ม มีทุกประเภทเห็นว่างานนี้นะครับ บ่แม่นว่างานนี้บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งดนะครับบ่ได้กอดแต่ว่ากินนี่กินในปริมาณที่พอเหมาะสำคัญว่ากินเราจะไป ขับรถทางไกลเด้อเพิ่นว่าคันเมาอีหลีก็ให้คนที่เพิ่นขับเป็นนะครับขับไปแทน นะครับสำคัญพี่น้องไปนะครับกินเหล้ากินเหล้ากินยาเนี่ยกินได้โดยพ่อเป็นห่วงนะครับพี่น้อง
บอกน้ำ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 
นะครับเป็นห่วงพี่ห่วงน้องนะครับ
โคตัวไปกับเจ้านี่
ย่าน ไป
ไม่กวาดยืดเสหรือไม่กวาด
เป็นอุบัติเหตุที่ละนะครับก็ไม่อยากว่าไปหรอกเนาะ
อ่า
เตือนเตือนกันจักหน้อยนะครับขันที่กลับบ้านกลับซองก็